สวัสดีค่ะพี่น้องเอาอีกแล้วค่ะคุณยายนางฟ้าอายุแปดสิบปีเมื่อวานนี้มาเก็บเห็ดเพาะเนาะค่ะยายบอกว่าเออมันยังบ่ออกนะคะมื้อนี้บ่พอใจนะคะขายข้าวแล้วแล้วคุณยายบอกว่าพาไปเลาะเบิ่งอัน เห็ดยูคาว่าซั่นนี่เด้อค่ะปลายูคาเดี๋ยวเราไปติดตามว่าคุณยายจะได้เห็ดจักดอกบ่ค่ะเช่นเดิมค่ะจะได้ถึงแกงไหมหรือจะได้จักดอกบ่ไปตามคุณยายวัยแปดสิบปีกันเลย พี่น้องคุณยายวัยแปดสิบสองปีนะคะเล่าว่าปีที่แล้วแม่มาเก็บเอาอยู่นี่ได้เห็ดหลายว่าสั่นปีนี้นะคะมาอีกแล้วเมื่อวานนี้ก็จมว่าเมื่อยได้เมื่อหอดบ้าน ไปเฮาไปเบิ่งคุณยายว่าจะได้จักดอกบ่ค่ะย่างๆค่ะเพื่อนๆว่าจังใดก็แม่แต่ไฟใหม่จังสิมันจะบ่ออกบ่ อืมมาแล้วค่ะเพื่อนๆไฟใหม่มันจะบ่ออกเด้อค่ะเห็ดพี่น้อง คุณยายว่าถ้าไฟบ่ใหม่อากลากมันบ่แม่ อืม เขาจันทาน แต่ที่บ้านเฮาผู้ใดไปว่าเกินเฮ็ดอัน ยูคาคือออกหลายแท้ยายว่าซั่น ที่บ้านเฮาผู้ใดเราไปบอกว่ามันออก ที่บ้านห้วยแสงเห็นบ่ครับเพื่อนๆ อืม คุณยายเฒ่าว่าถ้าปลาเลาะนี่ถ้าไฟบ่ใหม่นี่ตีขาวอากลากได้เต็มตาค่ะพี่น้องเช่นเดิมนะคะยังบ่ได้เห็ดจากดอกเลยค่ะ <laughs> พาคุณยายมาเลาะโคกอีกแล้วนะคะพี่น้องวิถีชีวิตบ้านเฮาค่ะบ่ได้ก็ซื้อกินเนาะค่ะขอให้ได้มากก็มีความสุขค่ะผู้เฒ่าออกกำลังกายเนาะ เขาฮอดบ่ขายบ่คุณแม่ มันเหลือมันอยากปานนั้นบ่ค่ะ นี่ เป็นไหนแปดสิบสองปีย่างหาเห็ดคล่องแคล่วว่องไวเถอะเด้อพี่น้องกลแง่กระเถิงเด้อนี่ หูแง่กะหลายค่ะตาไม่กลเอาเงินเฮ็ดหยังนะแม่นั่น เห็ดตะปูกินได้บ่ล่ะ โอ้เห็ดตะปูเห็ดตะปูคุณแม่เห็ดตะปูตาดีพี่น้องนี่นี่นี่น้ำกลนไปค่ะน้ำกลนางฟ้าไป นี่เด้เห็ดหยังนี่คุณแม่ เห็ดตะปูคือหมานเตตะปูใช่ไหมอันกินบ่ได้บ่ กินบ่ได้พี่น้อง <laughs> เลิศค่ะพี่น้องย่างน้ำกลนคุณยายไปต่อค่ะ คุณยายว่าเคยมาเก็บคุปีเนาะค่ะอยู่หม่องนี้เก็บเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานจนใหญ่เนาะค่ะเราว่าปีใดถ้าไฟบ่ใหม่นะคะเมื่อใบตองนี่ก็คือใบยูคาปกคลุมหลายฝนตกมามันซุ่มก็จะมีเห็ดออกเนาะค่ะ คนแง่ล่ะค่ะพี่น้องนี่เดี๋ยวเห็ดหยังนี่แม่ขาวๆนี่ แต่เห็ดตะปู กินบ่ได้พี่น้องคนแง่ได้ป่ะสัน วิถีชีวิตชาวบ้าน เอาแม่ว่าต้องกลมันดอกจะกลมันเฮ็ดหยัง ต้องกลมันดอก ไป คนแง่พี่น้อง หูขวดกินซื่อๆ หลายค่ะพี่น้องเฮ็ดไตเบียนี่เฮ็ดตะปูตะปูตะปู เอเรอาลาอยู่นี่ กินบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องนี่ นี่จะมีหยังข้างในน่ากลัวน่ากลัวเป็นพิษนะคะพี่น้อง บ่เป็นหยังพี่น้องได้บ่ได้ก็บ่เป็นหยังซ้ำว่าพาผู้เฒ่ามาออกกำลังกายเนาะค่ะเฮาก็บ่อยากปล่อยให้แม่เฮามาโคกมาป่าผู้เดียวย้านเพิ่นหลงป่าย้านเพิ่นล้มย้านเพิ่นหยังเนาะเฮาก็มาเป็นหมู่เพิ่นแหน่จั่งซี้ล่ะนี่พอได้เพิ่นย่างออกกำลังกายเมื่อฮอดเพิ่นก็ว่าเพิ่นเมื่อยแล้วแล้วก็แล้วเนาะค่ะก็นอนหลับฝันดีกินข้าวแฮ่แซ่บตัว นี่ค่ะเห็นบ่คุณยายนางฟ้า เราก็มาเก็บทุนี่คู่ปีแล้วว่าได้มือละปีละตาผุนเด้อเราว่า หลายคักขาวอากลากเนี่ยมันออกคักๆว่าซั่นแล้วว่า ปีนี้ไฟไหม้ป่าเด้อค่ะมันเลยบ่มีเห็ดเนาะแม่นบ่คุณยาย ถ้าไฟไหม้ป่าสิมีอย่างเดียวคือเห็ดเพาะบ่คุณยาย เห็ดเพาะเห็ดคูแนวแม่นบ่แต่ว่าต้องรอฝนมาอีกจักเที่ยเนาะ อืม เห็ดหยังล่ะแม่ พ้นแล้วพี่น้องพ้นแล้ว เห็ดตะปู <laughs> เห็ดไตเบียร์ แม่ยายคือมันแต่เห็ดไตเบียร์แท้ปีนี้ อ้าย เมื่อยละไป หัว อืมปีกไก่เคลียร์น้ำใบไม้มาค่ะ นี่ค่ะขึ้นตรงนี้แล้วค่ะเดี๋ยวจะดึงขึ้นค่ะ นี่ละค่ะนี่ละค่ะ มาค่ะเอามือมาค่ะ มาค่ะ <laughs> น้องต่อปลาสองกับคุณยายวัยแปดสิบสองปีจ้ายิ้มหวานหวานบ่มีคำว่าเมื่อยเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ปลาสองเด้อค่ะนี่ ปลาแรกไฟใหม่ว่าสั่นมาปลานี่ไฟบ่ใหม่มันสิมีบ่พี่น้องว่าสั่นแล้วว่า ไปไป ใครแต่มันมอไก่บ้านน่ะนะพี่น้องบ่เป็นหยังแล้วเมื่อยก็จะพาเราเมื่อ จังได เบ้ยได้จะเก้าดอกสิบดอกเมื่อแกงในกับใครว่าสั่นพี่น้อง น้องมาลุ้นกันจ้าว่ามันแตกอย่างนี้อุยุเด้อค่ะเห็ดตัวนี้แม่มา เห็ดเห็ดเห็นแล้วพี่น้อง สมกับเราอยากกินนี่นี่นี่เดี๋ยวมามีดนะมีดนะ พี่น้องนี่นี่นี่เห็ดเห็ดยูค่ากันนั่น นั่น วาสนายายจะได้กินเห็นบ่พี่น้องหาหาหาปลาสองมีแล้ว พี่น้องแตกอีกแล้วแตกอีกแล้วพี่น้องนี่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 นั่น ว้ายอันนี้เห็ดตาเบียค่ะเห็ดตะปูตะปิค่ะพี่น้อง บ่แม่นเห็ดยูคาเด้อค่ะอันนี้เห็ดตายเบียกินบ่ได้ค่ะ โอ้ยนี่ก็เห็ดตายเบียพี่น้องมึง จะดอกยังไงพุ่นน่ะเห็ดตายเบียอุปุอุปิเพื่อนๆมาสัมผัสคุณยายเห็ดได้จักดอกบ่ค่ะคุณยาย เป็นจักดอกได้ติปลาสองอะเด้อนี่ สรุปว่า มันยังบ่ออกหรือจังใดหรือเฮาตาบ่ดีบ่แม่ มันหกบ่นี่ หกอยู่เนาะแต่ว่าก็บ่คันได้เห็ดเนาะ เพื่อนๆก็จะพาคุณย่านางฟ้ากลับบ้านนะเด้อค่ะฝากกดติดตามช่องทาง YouTube Subscribe เด้อค่ะว่ายายนางฟ้ากับพี่ตองจะไปหาคลิปเก็บเห็ดยังอีกฝากกดติดตามพร้อมเด้อสวัสดีค่ะคุณแม่ <laughs>